ในสภาวะปัจจุบัน เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงมลภาวะรอบตัวเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง รังสีที่เป็นอันตรายต่างๆ อย่างเช่นรังสี ยู วี เอ รังสี ยู วี บี ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีอยู่ทั่วไปเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่รู้ไหมครับว่าทำไมเราต้องปล่อยตาเรา หรือทำไมเราต้องละเลยเกี่ยวกับสุขภาพตาเรา ให้ เผชิญกับรังสีหรือสิ่งอันตรายเหล่านี้ ซึ่งทำให้เราเกิดปัญหาด้านสายตาได้ สายตานั้นหมายถึงว่าเราจะอาจเป็นต้อลม อาการต้อเนื้อ การเสื่อมของเลนตา พร้อมทั้ง สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเป็นต้อกระจก เป็นสิ่งที่รบกวนเรา ซึ่ง สามารถรักษาได้ก็จริง แต่ถ้าเราป้องกันได้จะดีกว่าไหมครับ สิ่งที่พูดมานี้เราสามารถป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ไม่ว่าจะการใช้แว่นกันแดดที่สามารถกรองรังสี ยู วี ได้เวลาเราอยู่นอกอาคาร หรือว่าไปในสถานที่ต่างๆ หรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือคนที่มีสายตาอาจสามารถใช้เลนส์ที่กรองรังสี ยู วี เอ ยู วี บี พร้อมทั้งป้องกันแสงที่เป็นอันตรายจากแสงสีฟ้าได้เวลาเราใช้โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ ดังนั้น เราควรใช้เลนส์ที่มีคุณภาพ เลนส์ที่ดูแลดวงตาเราได้ ตาเรามีค่าและเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องอยู่กับเราตลอดไป ดวงตาอย่างเช่นคำที่เปิดมาคือดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจนั่นใช่เลยครับ เพราะเราสามารถมองเห็นอะไรได้ก็ทำให้หัวใจเรา ชุ่มชื้นและมีความสุข ดังนั้นเรามาดูแลดวงตาเราด้วยเลนส์คุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์กันแดดหรือเลนส์สายตา สนใจเลนส์มีคุณภาพในการป้องกันดวงตาเรา ดูแลดวงตาเรา สอบถามได้ที่แว่นตาอินเตอร์สาขาตลาดศรีสวัสดิ์ ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ